มาครับผมนะฮะมาอัปเดตอะไหล่ ล่าสุดนะฮะรถบัสจึงเจริญ นะว่ามีอันไหนไปแล้วนะอันไหนมีไปแล้ว นะฮะ มี คันนี้ก็แยกอะไรทุกชิ้นส่วนนะครับแยกทุกชิ้นส่วนเลย โอ้โหนี่ก็โฟล์คลิฟต์ชน นะฮะ บุบแล้ว ฮะโอ้ การปัดน้ำฝน กระจกยังอยู่นะครับ <coughs> ยางฮะมีคนถามมาเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวบอกราคาครับยาง ขายเหมา6เส้นนะ ราคาคือเบ็ดๆเลยนะยางตัวนี้ เป็นยาง7เส้นเป็นยางขอบ22.5นะฮะ 11R นะครับยางคู่หน้านี่จะเป็นยางใหม่เลย ยางปีใหม่เลยนะฮะเป็น2023นะฮะเป็นตัว2023ยี่ห้อก็นี่ฮะ
มีตัดไม่
บิสโตน
นี่แหละมีตัดไม่ผูกมีตัด
ฮะ มีตัด
กันไกลกันไกล ล็อกสองฝั่งนี่
ไว้ล็อกดีๆแหละอ่ะ นะฮะยางตัวนี้ ข้างหน้านี่จะสวย สวยเลยล่ะนะฮะแล้วก็มาดูข้างหลังข้างหลังเลยสภาพเท่ากันนะยางซื้อพร้อมกันเลย นะฮะขายเหมาไปเลยนะฮะ7เส้น มีคนให้ราคามาแล้วนะฮะแต่ยังไม่ได้ราคากัน แล้วข้างหลังจะเป็นยาง เหมือนกันนะครับเบอร์เดียวกันนะฮะแต่ปีจะลึกกว่านะฮะเป็นปี18ปี18มี5เส้นนะฮะสภาพยางก็เนี่ย ยางก็ สวยทุกเส้นนะสวยทุกเส้น นะฮะยางนี่คือ ต้องเปิดดูอีกทีนึงนะถอดออกมาบางทีมัน แหว่งมันอะไรนะข้างในนะแต่ น่าจะประมาณ 80% แล้วนะน่าจะสภาพเหมือนกันหมดนะครับทั้ง7เส้นนะมียางอะไหล่ด้วยนะ เดี๋ยวก็จะถามว่าเอารถทำไมมียาง7เส้นมียางอะไหล่ด้วยนะครับเส้นหนึ่ง นะฮะราคา เขาให้มา 28,000 นะฮะผมขอ 30,000 นะฮะใครจบได้เลยครับราคานี้ นะซื้อใหม่ก็รู้ๆกันอยู่นะฮะเส้นเกือบหมื่นกว่าบาทมั้ง นะฮะยางยี่ห้อนี้นะขนาดยางอันนั้นผมยัง 5,000 กว่าบาทเลยนะยางรถกระบะ ยางอันนี้จะเท่าไหร่เอาถ้าดอกก็ได้กระทะด้วยนะฮะ ได้กระทะด้วยกระทะนี้น่าจะยังไม่แตกนะฮะ เดี๋ยวถอดออกมาดูอีกก่อนนะฮะถ้ามันแตกก็เดี๋ยวลดราคากันไปอีกนะฮะ แต่ราคานี้ 30,000 นี่เบ็ดๆเลยนะฮะยาง7เส้นคุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่เคยใช้ยางนี้ ใช่ไหมยัง น็อต เนี่ย
มั่งแล้วเดี๋ยวเอาแต่โทรทัศน์ไป
อ่ะ
เพราะว่ามูลเนี่ยความขึ้นมาเลย
ไปไทยต้องเบิ่งน็อตมันเหรอ บ่เบิ่งน็อตก่อนว่าย่านมันน็อตเบอร์10มันเป็นถ้ามันขันบ่ได้มันสิพลาสติกมันสิ ออกไหม
2,500เขาขายบ่วะ
ฮะ
ถ้าเราเป็นทุ่งมีแต่รถอะไร
ขาย เหรอ
เขา พี่ดี
คอมเมนต์มาใน TikTok
เออเอาไอ้สอนปล่อยเอาปล่อยเลยไอ้สอน
ไว้
โอ้ย รอกันเลย
บ่ได้ ต้องออกก่อน
โอ้ย
กูบ่เสียใจมึง มึงมันคนเชื่อถือบ่ได้
โอ้ยังใหม่อยู่ ได้อยู่นี่แกได้อยู่นี่ไง
ได้ยินบ่
เออ
คนเชื่อถือไม่ได้
ได้อยู่นี่ ข้างในยังดีๆอยู่นี่ แต่มันบ่แตกดอกแต่มันไอ้จางซื่อ เฮ้ย มีตัวหนึ่งอยู่ได้พัดลมนี่อยู่ข้างหลังนี่ก็แต่ตัวนี้มัน เสียแล้วนี่ตัวไอ้ ระบบไฟเสียแล้ว
3,000แพงบ่วะ ถอดได้อยู่บ่
ถอดได้อยู่มันดีๆอยู่
มึงเอาลงไปนี่อยู่ทางนี้กูสิไปยกเพียงได้กู
เอาไป
นี่ FC ผมจัดพัดลมหนึ่งตัวแล้วก็ ชุด home theater พัดลมเนี่ย ไป6ตัวแล้วนะครับน่าจะเหลืออยู่2ตัว พัดลมนี่น่าจะเหลืออยู่2ตัวเนาะ พัดลมยังสวยๆอยู่เลยนะผมไม่รู้ว่ารถคันนี้เพิ่งประกอบใหม่เปล่า เนี่ย
มันไม่ติด
ซื้อใหม่ก็อยู่ประมาณ 2,400
ออกมันจะหา
เนี่ยพัดลม
หัวขานี่
นะ สวยๆเลย
ขันเที่ยงนี่มันบ่ออก
ไม่ได้ล้างเลยฝุ่นไม่มีเลย นี่มันจะมีตัวนี้มันเป็นไม่มีตูดที่ระดับที่เขาเอา
มันต้อง
นะเขาติดกาวบ่หรือยังไง
ขันตะปูเกี่ยวล็อกนี่แล้วมันต้องเอา ซีดีโอ้
ทีวีออก
โทรทัศน์ออกจังว่าสิออกนี่
นี่เลย เขาล็อกข้างล่างว่าเบอร์10มา
นี่บ่
เออ
บ่มันล็อกเหล็กตัวนี้ซื่อๆดิ
ก็ล็อก
ล็อกเหล็กตัวนี้ซื่อ
เพื่อจะเอาโทรทัศน์ออกบ่
เออมันติดข้างบนเดี๋ยวนี้ไปเบิ่งกันมันล็อกตรงนี้อีกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เอาดึงขึ้นนะ
ข้างล่างครับ
ขึ้นยังไงวะ
ข้างล่างมันติดดอกติดข้างบน
โอ้ไม่ เฮ้ย
ติดข้างบน
อย่าไปงานดิมันสุดเด้ พี่ดี
โอ้พี่แม่ว่ามันติดอยู่ทั้งที่เดี๋ยวอยากเอาโทรทัศน์ออกก่อนได้สิขันออกได้เดี๋ยวนี้
อ่ะ บ่ฮะ
นี่น็อตมันติดสับลาบอยู่นี่เห็นว่าติดเป็นแผงมาอยู่นี่แต่ว่าเอานี่ออกเขาจะได้จะออกได้จังว่ามันติด
โอ้นี่เด้
คันน็อตเหรอครับ4 ตัว
สี่ตัว
ขันออกแล้ว จังว่า
สี่ตัวก็งัดเอาเลยจะไว้
จะมาหัก
จะไว้นาย จะไว้ดิ มันติดกาวดิจับไว้นี่ไหมจับข้างล่างนี่ไว้นี่ไหม นี่ นั่น
ติดเก่าวะ
ติดกาว ใช้กาวติด
ผมบอกให้เขาว่าที่นี่ ไม่รู้ว่ามันติดเก่าเนาะยันห่าง
เอา อันนี้น่าจะประมาณ21 นิ้ว
ขยาย
ทีวีไปหนึ่งเครื่องเหลืออีกเครื่องหน้านะฮะ นี่เครื่องหน้าอันนี้น่าจะเป็น32ป่ะ หรือ42
หัวไข่ข้องเสียผม
มีไมค์
นี่พวกเธอ
แล้วก็เครื่องนะครับเครื่องไปแล้วเหลือตะเกียร์
บุกสี ยังสีมาที่นี่
เอาอย่างวะลำโพงเอาอยู่ป่ะ
บอกครับท่านมีเงิน
โอ้ยมันบ่ได้ขันได้เนี่ยอันนี้มันอันไว้ซื้อนี่
เอาซุปไปซื้อ
ซื้อไปซื้อ400คุ้มอยู่นะ มีแซกน้ำดอกแซกก็มีเนี่ย
ของผมก็มีอยู่
นี่ตู้เนี่ย
ผมก็ถามไม่
โอ้ยเอาง่ายๆเลยเนี่ยบ่ได้ขันเลยเนี่ย หุ้มอันนี้หุ้มพลาสติกไว้อยู่อย่างดีเลย นะ
อันนี้ล่ะ จังสิ
ฮะ
ตัวละจักบาทจังสิ
โอ้วะขายบ่เป็นได้ถามมันนะข้างหน้า ถามพี่ไอ้ผม พวกมัวบอกขายบ่ค่อยเป็นว่ะ
ไอ้พ่อเบิร์ดิไอ้ชิดจุงเลยครับ
นะก็ยังเหลือเยอะอยู่นะฮะอะไรคันนี้ แต่ยางนี่คนถามเยอะเลยนะฮะ37,000เส้น นะฮะว่าใคร ซื้อได้ก็ มาเอานะ ตัวนี้ลูกค้าที่เขาให้มามันอยู่ไกลนะ เนี่ย อะไรหลายตัวอยู่ครับ ไฟท้าย ใครหาไปใส่รถแห่ อันนี้น่ามันเหลืองนี่น่าเราจะน่าจะไปขัดอะไรก็ได้นะ ขัดแบบที่เขาโฆษณา ขัดมันก็จะใสหรือไปติด อะไรล่ะ เอาก็ ใครหาอยู่รีบๆเลยนะนี่ FC เขาดูคลิปแล้วเขามาเอาเลย นะฮะ
2,000